วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ พอมาแล้ว คนแบบเยอะมากนะครับ หน้าเวที เบิ่ง เป็นงานปักนะครับ สุดแบบพระราชา เดี๋ยวแต่ใส่หัว
อิหยังเบิร์ด
คันใส่หัวนี่แบบ คือสิคักเด้พ่อ
ใส่
คันเฮ็ดหัวใส่ไหมครับ กับสูทพ่อไหม
ในเพลงน้องพร
เออ
เสกหัวน้องพร
อ๋อ มันยังเข้ากันกับหางเคียง
กระสันคือบ่ใส่ปีกกินนารีโลด
<laughs>
แบกกินนารีออกมาเลย คนหลายบ่ลูก
หลายครับ
ก็จะว่าต่อคิวเขาก็มีทั้ง
นึกว่าสิบ่หลาย
บรรยากาศดำแล้วเบียวของมา
จริงๆกันฝนบ่ตกห้ามเฮามันหลายซุมื้อเลยเด้แต่โคราชขนาดฝนตกเอาคนได้ สองพัน น่ะ
คือผู้ใดก็บ่อยากมาหรอก
ฮะ
มันคือผู้ใดก็บ่อยากมา
โอ้ยถ้าเฮาก็บ่ออกเด้ คันบ่ฮักกันอีหลีบ่ออกมาแข่งฝนเด้อสิบอก
นี่ดอกคือสิหลาย
เก็บไว้ดีๆเงินน่ะเอามาฝากไว้กับพี่วิทย์ก็ได้
ฝากแล้วครับ
เออ เก็บติดตัวไว้จักร้อยสองร้อยนั่นพอ
เหลืออยู่สองร้อยเดี๋ยวนี้
มันจับมือไผดมบ่ได้ดอกพูดถึงมันจักสิว่าจั่งใด
ยามลงเซเว่นคือบ่ฝาก ลงเซเว่นคือบ่ฝาก
มันบัตรบ่ตรงหน้าหน้ามันบ่ตรงปกแหม
โอ้
ใช้เงินในไอ้อิหยังก่อนในแอป
ไว้สักคน
บ่ซั้นก็เก็บไว้จักร้อยสองร้อยพอได้ซื้อเอามาฝากไว้นำแม่น
ครับ
มันบอกบ่ถูก
เป็นหยังจังหน้าบ่ตรงปกเบิ่ง
ไผ
เฮ็ดหน้าใหม่เพิ่นว่าหน้ากับบัตรบ่
มันมันมันเป็นซุคนแหม มันเป็นหลายคนแรง
โอ้ยามไปฝากเงินเซเว่นฝากบ่ได้หน้าบ่ตรงกับบัตร
ปีมีอิหยังก็เป็น กาฟิวอิหยังก็เป็น
ถ้าเป็นหยังคือสิบ่
หน้าคือบ่ได้สูตรอิหยัง
หรือว่ายิ้มยามถ่ายบัตร
ใช่ ตั้งแต่นั้นผมยาว <laughs>
ยามเว็นมากันตื่นแต่เว็นบ่ลูก
ตื่นห้าโมงครับ
ไปกรุงเทพสิให้นอนอยู่ดอกฮอดบ่ายสาม แต่ว่านี่มันมีหม้องนอนอยู่ก็ลงมานอน เอาได้ขี่รถแอร์ก็ดีแล้ว กินน้ำมันคักอีหลีน้ำมันเท่าโตเลย
เปิดแอร์ฮอดบ่ายสามบ่ครับ กรุงเทพ
แม่นบ่ายสามสี่โมง มันกรุงเทพมันบ่มีหม้องนอนแต่ว่าคันจั่งซี้ก็ต้องช่วยพ่อ ต้องลงมานอนข้างล่างมันมีหม้องนอน
ว่ามีหันกระสวดเอ่อ
ฮะ
อภิธรรมเต็มแม่นบ่สวดอิหยังอกุศลา
อิหยังก่อน
เมื่อไหร่เพิ่นก็สวดมนต์
สวดกุศลา <laughs>
แล้วเพิ่นก็ว่านอนเลยนอนเลย
แล้วก็มาไล่ออกจากหม้องหั้นอีก
เพื่อนก็มีห่างอยู่ดอก เพื่อนก็
มื้ออื่นอยู่ไส
บิ๊กซี่
อ๋อเออมื้ออื่นก็ มื้ออื่นมันก็มีหม้องนอนอยู่หม้องจอดรถนั่นล่ะ
บ่นอนดอกมันมีบิ๊กซี่
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ก็จะขึ้นแล้ว รถก็จะออกแล้วครับ